ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free แบรนด์ซุปไก่สกัด
กลับสู่ช่วงสุดท้ายค่ะของรายการแชมป์จัดไป
อันนี้ต้องจัดเลยนะฮะ
ค่ะ
กับเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
อืม ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ตอนนี้เนี่ยนะครับก็ในโลกโซเชียลจริงๆอันนี้เป็นข้อดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะในโลกโซเชียลคนจะคิดอะไรจะโพสอะไรก็สามารถทำได้
ทำได้เลยด้วยตัวเอง
โดยที่ไม่ต้องโดนบิดเบือนข้อมูล
อืม
นะครับตอนนี้เนี่ยเขาพยายามจะรณรงค์อย่าใช้คำว่า pray for Thailand
อืม
ซึ่งคนก็สงสัยว่าทำไมถึงห้ามใช้คำว่า
ทำไม
pray for Thailand เพราะว่า
ค่ะ
เราก็คิดว่าการสวดมนต์เพื่อประเทศเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่โอเค
อืม
แต่ล่าสุดคุณผู้ชมครับได้มีทางด้านของเซียนภาษาอังกฤษนะครับบอกว่ามันลึกซึ้งกว่านั้น
ค่ะ อื
ไม่ควรเขียนคำว่า
ม
pray for Thailand
ค่ะ
แต่ควรเขียนคำว่าอะไรคือต้องมาดูกันก่อนว่าเหตุผลที่ การวางระเบิดครั้งนี้ ที่สังคมบอกว่า มันสื่อถึงอะไร
ค่ะ
ตรงนั้นนักท่องเที่ยวเขาเยอะ
อืมใช่
โดยเฉพาะ พี่น้องชาวจีน
อืม
พี่น้องชาวจีนเนี่ยถือว่าเป็นกำลังหลัก ในการนำรายได้การท่องเที่ยวเข้ามาสู่ประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นผู้ที่ไม่หวังดีก็บอกว่าต้องไประเบิดตรงนั้นเพื่อที่คนที่จะเข้ามาในประเทศของเราเนี่ย
ค่ะ
จะได้กลัว
อืมไม่กล้าไปเที่ยว
ฉะนั้นฉะนั้นอันนั้นคือสิ่งที่เขาคิดว่าทำไมต้องเป็นตรงจุดตรงนั้น
ตรงนั้น
นะครับ
อืม
ซึ่งคำว่า pray for Thailand เนี่ย ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับมันจะต้องใช้คำนี้ต่อเมื่อเกิดหายนะหนักหนาสาหัส
อ
จนรับมือืไม่ไหวเช่นภัยธรรมชาติเหมือนกับแผ่นดินไหว
ม
หรือว่าน้ำท่วม
อ๋อ ค่ะ
หากเราไปโพสต์คำว่า pray for Thailand เนี่ยข้อเสียคืออะไร ข้อเสียก็คือมันจะแปลว่าตอนนี้ประเทศไทยอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายจนประเทศเรารับมือไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้อืม
เราอ่อนแอเราหมดทางสู้ฉะนั้นเราต้องสวดมนต์อย่างเดียว
อ๋อ
นะครับฉะนั้นฝรั่งที่รักประเทศไทยก็บอกว่าอย่าหลงกลไปใช้คำนี้
ไม่กล้าเที่ยว
ฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือให้โพสต์คำว่า we love Thailand หรือว่าเรารักประเทศไทยนะครับแทนที่จะเป็นคำว่า
อืมดีกว่า อืม
pray for Thailand นะครับ
อืม
ตอนนี้ก็ฮอตๆก็มีฮะ love Thailand visit Thailand แปลว่ารักประเทศไทยมาเยี่ยมเราได้
อ๋อ
นะครับ หรือว่าลงมือทำสิ่งดีๆรักสามัคคีแผ่นดินแข็งแรง
แข็งแรงและอีกการหนึ่งนะพี่แชมป์
ครับผม
Stronger Together
นี่สำเนียงเป๊ะมาก
เออ
stronger together
อ่าฮะ
นะครับก็แปลว่า สามัคคีคือพลัง
ค่ะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งซึ่งตอนนี้เป็นปัญหาซึ่งเราอาจจะต้องให้ความรู้
ค่ะ
กับน้องๆที่บ้าเทคโนโลยีนะฮะ
อืม
ก็คือการแชร์รูป
อ่าใช่เดี๋ยวนี้แบบ
ตอนนี้เนี่ย ในไลน์ของผมเนี่ยนะครับมีคนส่งรูปค่อนข้างจะน่ากลัวเข้ามาเยอะ
ค่ะ
ก็ไม่ผิด นะครับแต่สิ่งที่ผิดก็คือคุณอย่าไปแชร์
ดีกว่า
มีคนที่เรียนอยู่เมืองนอกนะครับโดยเฉพาะที่อเมริกาเคยบอกว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์เครื่องบินชนตึก World Trade Center ไนน์ อีเลฟเว่น
อืม ค่ะ
นะฮะซึ่งตอนนั้นเป็นเหตุการณ์สำคัญนะครับ ตอนนี้ให้เราไป Google หาภาพคนตายนี่ยังหาไม่เจอเลยนะ
อื
แล้วคนที่อยู่ในอเมริกาก็ยังไม่มีใครเห็นภาพความน่ากลัวตรงนั้นเยอะ
ม ตอนนั้นเลย อืม
ฉะนั้นเราไม่ได้อยากให้ปกปิดความจริงแต่เราต้องให้เกียรติผู้เสียชีวิตรวมไปถึงเราต้องปกป้องภาพลักษณ์ของประเทศเรา
เสียชีวิตอ๋อ ค่ะ
ถ้าเกิดคุณเอาภาพอย่างนั้นไปแชร์ผมถามนิดนึงครับ คนที่เขาเห็นเมืองนอกสมมุติบอกว่าที่ประเทศจุดๆๆมีภาพคนโดนระเบิดแบบนี้คุณกล้าไปประเทศเขาไหม
ค่ะ ค่ะ ไม่กล้า
แล้ว นั่นแหละ ฉะนั้นถ้าคุณแชร์ไปแชร์มาแล้วมีอยู่ดีคนบอกเอ้ยคนใครโพสต์รูปนี้ไป
อ๋อ ไม่กล้ามา
คนไม่กล้ามาเงินไม่ไหลเข้าประเทศประเทศก็ เดินไปข้างหน้าอย่างไม่แข็งแรง
ขนาดเราดูเรายังนอนไม่หลับเลยนะในวันนั้นที่เราเห็นภาพ
ถูกต้องฉะนั้นฉะนั้นดูไม่ผิดครับแต่ถ้าไปส่งต่อ ผิด
ค่ะ
นะฮะ
อืม
เราต้องปกป้องประเทศของเราประเทศทุกประเทศคุณผู้ชมผมจะเล่าอย่างนี้ครับ
ประเทศชาติ
ประเทศทุกประเทศที่เป็นมหาอำนาจเนี่ย
ค่ะ
มันมีเรื่องเร็วๆเกิดขึ้นในทุกประเทศแหละครับ
อืม
แต่เขาไม่เอามาประจานตัวเองอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเรื่องราวที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังนะครับฉะนั้นเวลาเกิดเหตุอะไรไม่ต้องสวดมนต์หรอกครับ
อืม
เราให้กำลังใจกันเราบอกว่าจับมือกันแข็งแกร่งกว่าเพราะว่าการที่บอกเราสวดมนต์มันเป็นมันเป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้แต่ตอนนี้ผมว่าเราสามารถควบคุมได้
แล้วก็ ร่วมมือไปด้วยกัน สามัคคี ไม่ได้ ไรแรง ใช่แล้วค่ะ
นะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่ ดวงไม่ดี
อืม
ตรงนี้นะฮะใครมีอำนาจ ใครมีเงิน
ค่ะ
ใครมีพลังก็ช่วยๆกันไปประเทศไทยจะ
บริจาคเลือดฟรี
ประเทศไทยจะรุ่งมากครับหากเราเดินเกมแบบนี้
ไปเรื่อยๆเนาะ
สามร้อยหกสิบห้าวัน
อืมจริงๆจริง
ประเทศไทย ตอนนี้ที่ผู้ใหญ่หลายคนบอกว่ามันจะเป็นอย่างนี้ประมาณเจ็ดวันครับแล้วพอทุกอย่างสงบ ก็จะซัดกันเอง
ๆเออ
อ่าฉะนั้นถ้าคุณทำอย่างนี้ไปทั้งปีนะครับ
เจริญแน่นอน
attitude แบบนี้แหละครับนะฮะ
ค่ะ
ทัศนคติแบบนี้แหละครับรักษามันไว้
อืม เจริญแน่นอน
เจริญ
อืม ต้องสามัคคีคือพลัง
คือพลัง
เย่โอ้โห ตบแรง
หนักแน่น
อืมค่ะ
หนักแน่น
แล้ววันนี้รายการของเรานะคะ เวลาก็หมดลงแล้วค่ะ สามารถติดตามพวกเราได้ค่ะ รายการแชมป์จัดไปนะคะ ทุกวันอาทิตย์ค่ะ เวลาดีๆนะคะ บ่ายโมงตรงจนถึงบ่ายสองค่ะ
ครับ
ทางช่อง สาม Family ค่ะ ช่อง สิบสาม หรือว่า ยี่สิบสาม เองค่ะ แล้วก็หาชมย้อนหลังนะคะ ได้ทาง YouTube นี่เลยค่ะ ตามด้านล่างค่ะ
ครับผมแล้วก็คืนนี้คุณผู้ชมยังมีนัดกันอีกนะครับเวลาดีครับสี่ทุ่มยี่สิบนะครับ
ค่ะ ค่ะ รายการ Sport Mafia ค่ะ ทางช่อง สาม เอส ดี นะคะ
นี่โอ้
ช่อง ยี่สิบแปด หรือ สามสิบแปด
ลากลากลากนะ
เดี๋ยวไม่เข้าใจไง
เอาใหม่ดิ
เอส
มีว่ามีว่าให้ด้วย
ดี จะได้เข้าใจกันง่ายๆค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อย่างที่บอกครับไม่เพลนะครับบอกคำเดียวว่า we love Thailand ปูนปูนสวัสดีครับ
Thailand สวัสดีค่ะ
พยายามพยายามอย่าไปกินโปรตีนเยอะ
พอดี ค่ะ
เพราะว่าร่างกายเนี่ยต้องการพลังงานกินพวกขนมปังกินข้าว
ดึงมาใช้งาน ค่ะอะไรที่เป็นพวกแป้งคาร์โบไฮเดรตสามารถทานได้หมด แต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อสัตว์ต้องใช้เวลาย่อย สี่ถึงแปด ชั่วโมง
ครับ
ซึ่งใช้เวลาย่อยนานมากไม่เหมาะที่จะไปออกกำลังกายค่ะ
อืม ครับแป๊บหนึ่งนะดีมากอุ่นแป๊บหนึ่งนะวิเดียววิเดียว stronger together ใช่ไหม แล้วก็มีอีกอันหนึ่งครับก็คือ
ค่ะ stronger stronger ใช่ป่าวะ together
together อ่ะ
เอาใหม่
แปลว่าอะไรอ่ะยิ่งสามัคคียิ่งมีพลัง
เข้มแข็ง
อ่ะ อ่าอ่าและ อ่ะไป
และอีกการหนึ่งนะพี่แชมป์
ครับผม
stronger together